จะต้องใช้แผนสองแผนสองคือ เราถือก็ถือกระติกไปเอง นะเราถือกระติกไปเองแต่คราวเนี้ย ก็ต้องมีรถคุยก่อนแน่ต้องมีรถคุยก่อนเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม ไอทีผมซ้อน ลองปุ๊บคุยกับใคร อ่าที่เหลือประกบตัดซ้ายตัดขวา ปีกปีกซ้ายปีกขวาเออปีกซ้ายปีกขวาประกบปีกซ้ายปีกขวาป้องกัน
เกิดสักครู่ครับ
โอ้ เรียบร้อยค่ะ เรานำส่งหัวใจ ถึงโรงพยาบาลศิริราชแล้วค่ะ โอ้ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีกำหนดการต้องถึงก่อนสองทุ่ม ทุ่มห้าสิบถึงโรงพยาบาลแล้ว ใช่ไหม เป็นยังไงคะ ภารกิจสำเร็จเรียบร้อยค่ะ ใช้เวลาทั้งหมด
สิบแปดนาทีครับ
สิบแปดนาทีกับระยะทางประมาณกี่กิโลคะ
กิโล
เยอะ สิบแปดนาทีค่ะตอนแรกพี่ ตำรวจบอกว่าพี่ขอยี่สิบนาที เรามาได้สิบแปดนาทีค่ะ
ก็ ก็ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่ที่รู้ว่ามีการประชาสัมพันธ์แล้วก็หลบเลี่ยงหลีกเลี่ยงเส้นทางให้พวกเรานะครับอย่างที่บอกก็คือเรามีเวลาแค่สี่ชั่วโมงเราถูกใช้ไปแล้วสามชั่วโมงกว่า สามชั่วโมงนิดๆนะครับพวกผมตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริก็ต้องต้องใช้เวลาเดินทางให้น้อยที่สุดเพื่อให้เหลือเวลาให้คุณหมอเนี่ยมีการใช้เวลาในการรักษาหรือว่าต่อเชื่อมเนี่ยให้ได้มากที่สุดก็ถือว่า สามสิบสามกิโลใช้เวลาสิบแปดนาทีก็ถือว่าประสบความสำเร็จฮะแล้วก็มีการประสานงานที่ดีเราเปิดไฟเขียวทุกทุกแยกแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ก่อนผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนดูจากอีจันด้วยดูจากจสร้อยด้วยเนี่ยก็รู้ว่าพวกเราทำอะไรอยู่ก็หลบทางให้ให้ความร่วมมือทุกคนครับกราบขอบพระคุณทุกท่านแล้วก็อนุโมทนาบุญทุกท่านด้วยครับครับผมครับ
ขอบคุณพี่ๆตำรวจทุกท่านด้วยนะคะนี่ค่ะวันนี้ สามสิบสามกิโลกับระยะเวลาระยะเวลาแค่
เนี่ยพี่นะ
สิบแปดนาทีค่ะนี่ค่ะทีมงาน โห หนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ นี่ค่ะส่งหัวใจถึงมือหมอเรียบร้อยใช่ไหมคะ ทันเวลาพอดีนะคะแล้วก็โอ้โหแล้วก็ที่สำคัญคือต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนด้วยนะคะที่ช่วยหลีกทางให้กับรถตำรวจนะคะให้กับทีมตำรวจของเรา ถึงแล้วค่ะทุกเพจที่โรงพยาบาลศิริราชสามสิบสามกิโลเมตรกับเวลาสิบแปดนาที